อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลยอย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมากเท่าไรได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจกลัวมันจะร้องไห้ออกมาไม่ร้องแต่เพลงนี้วะพี่ถามทำไมนเนี่ยเพลงแม่งบาด โโอ้โหมีปมนาชหกหกแปดได้รับอภัยโทษยี่ห้าปีเต็มเต็มแห่งความแข้นวันที่กูรอคอยมาถึงหมืมันต้องหกแปดแปดสิวะไม่ใช่หกหกแปด ผิดคนว่ะวันที่รอคอยเอาเอา <c oughs> เจือนเ <c oughs> จือน <c oughs> นับปีที่ยีสิใหม่ได้เลยนะลูกพี่ <c oughs> กูจะอยู่กี่ปีก็ได้ถ้าไม่มีมือ